คันนี้นะคะคุ้มสุดกับส่วนลด สี่หมื่น บาทนะคะ เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ Hyundai H วัน Elite ปี สองพันสิบเก้า สีดำคันนี้นะคะ บอกเลยว่ารถครอบครัวแบบนี้กับราคาแบบนี้นะคะ ลดลงจากป้ายแดง โอ้โห หลายแสนบาทนะคะ คุ้มสุดๆ ไม่ว่าจะซื้อสดก็ไม่มีแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถมน้ำมันกลับบ้านกันไปด้วยนะคะ เต็มถังหรือจะจัดไฟแนนซ์นะคะ บอกเลยว่าพิเศษมาก เพราะการจัดฟรีดาวน์กันเลยผ่อนง่ายๆ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อเดือนสูงสุดไปเลย เจ็ด ปี และดอกเบี้ยต้องพิเศษเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น บอกเลยว่าลูกค้าซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์นะคะ และตอนนี้การมีโปรโมชั่นพิเศษลดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาดูรถหรือจองรถกับเรานะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเข้ามากันได้เลย และคันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยไมล์แท้รถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านไลออนคาร์นั่นเอง เดี๋ยวไปดูภายในภายนอกของรถคันนี้กันเลยดีกว่า